สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับ วันนี้วันที่ 22 นะวันอังคารนะครับข่าวที่น่าสนใจนะจะเริ่มกันตั้งแต่บ่าย 2ของบ้านเรานะครับก็จะเป็นการออกมา กล่าวนะครับสุนทรพจน์ของผู้ว่าการธนาคารกลางของออสเตรเลียครับซึ่ง จะเข้ามากล่าวตัวสุนทรพจน์เนี่ยในหัวข้อเสถียรภาพด้านราคานะครับแล้วก็ อุปทานนะครับแล้วก็ ความ คำว่า prosperity เนี่ยมันแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็อาจจะ เป็นหัวข้อโดยรวมครับว่าจะสร้างเสถียรภาพการด้านราคาได้ยังไงนะครับรวมถึง ตัวอุปทานหรือว่าตัว supply chain นะเข้ามามีความเกี่ยวข้องได้ยังไงนะครับในงานเลี้ยงอาหารค่ำนะครับประจำปี ของคณะกรรมการนะครับเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจของออสเตรเลียนะครับในกรุงเมลเบิร์นนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะข้ามมายาวๆครับตอน 2 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมีประกาศ Core Retail Sale เทียบรายเดือนนะครับแล้วก็ Retail Sale เทียบรายเดือนของแคนาดานั่นเองนะครับซึ่งตัวเลขนะครับตัวเลขนะคาดการณ์ออกมาว่า จะ ย่ำแย่น้อยลงนะยอดค้าปลีกก็จะ มีราคาที่ดีขึ้นนะครับนะก็ส่งผลดีนะส่งผลดีกับคู่สกุลเงินของ Canadian Dollar นั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็ตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับแล้วก็ตี 2ของบ้านเรานะครับก็จะเป็นการออกมาพูดคุยนะของประธาน สมาชิกของเฟดนะ Fed member นะครับออกมาพูดนะแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจอชนะครับคุณมูลาดนะครับแล้วก็คุณเมสเตอร์นะครับก็ไล่เวลากันลงมาเลยนะครับแต่ที่สำคัญนะที่อยากจะนำเสนอในวันนี้เลยนะครับก็คือข่าวของวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งนะต้องพูดก่อนเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามาสรุปข่าวกันตอนประมาณ 10 โมงนะครับแต่ว่าข่าวออกเนี่ยจะประกาศตั้งแต่ 8 โมงนะ 8 โมงเช้าของบ้านเราแล้วนะครับก็คือการประกาศ Official Cash Rate นะครับแล้วก็ นโยบายทางการเงินนะครับของ RBNZ นะ RBNZ นะหรือว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับซึ่งตัวข่าวตัวนี้นะครับนะเริ่มมาจากการที่ธนาคารกลาง ตัวประเทศของนิวซีแลนด์นะครับมีอัตราเงินเฟ้อนะครับอยู่ที่ 7.2% นะครับแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงมาเลยนะครับซึ่งมันจะส่งผลนะทำให้นักวิเคราะห์หลายๆคนนะครับอันนี้คือจากเวลลิงตันรอยเตอร์นะครับ ผลสำรวจออกมาครับว่า 15 นะครับใน 23 คนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางเนี่ยจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 75 basis point นะหรือว่า 0.75% นั่นเองนะครับนะเป็น official cash rate นะครับนะแล้วก็มีข่าวว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกนะปรับเพิ่มขึ้นอีก อีกประมาณ 50 basis point นะครับในช่วง 3 เดือนหลังจากนี้นะครับเพราะว่ารอบนี้นะครับจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะก่อนที่จะหยุดยาวนะหยุดยาวช่วงคริสต์มาสนะครับแล้วก็ไปประชุมกันอีกทีก็คือช่วง 3 เดือนถัดจากนี้เลยนะครับนะช่วงประมาณเดือน กุมภาพันธ์หรือว่าเดือนมกราคมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พรุ่งนี้นะครับเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับที่นะครับทางธนาคารกลางของนิวซีแลนด์เนี่ยนะจะมีโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพื่อที่จะชะลอเงินเฟ้อให้ได้นั่นเองนะครับนะ ก็ ใครที่มีถือสถานะนะครับของคู่สกุลเงินนิวซีแลนด์อยู่นะครับก็เตรียมตัวนะครับระวังให้ดีนะครับอาจจะมีความผันผวนรุนแรงนะครับในช่วง 8 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนตลาดเมื่อวานนะครับนะตลาดเมื่อวานนะมาดูตลาดเมื่อวานกันก่อนนะครับดาวโจนส์นะครับนะดาวโจนส์ NASDAQ นะครับแล้วก็ S&P 500 นะครับนะเคลื่อนที่นะครับ เรียกได้ว่าเป็น sideway นะมีแรงซื้อขายพอสมควรนะแต่ว่าพอปิดตลาดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในระดับ 0.1% นะหรือว่าราวๆ 0.1% นะครับ 0.4% แล้วก็ 1.1% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เยอะมากนักนะครับแล้วก็ เริ่มมีการประกาศนะครับอัตรากำไรนะครับแล้วอัตรากำไรต่อหุ้นนะครับของบริษัทต่างๆออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราดูในหน้าของข่าวนี้นะครับก็จะมี 2 บริษัทที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ บริษัทแรกก็คือ Dell Technologies นะครับก็คือขาดทุนนะครับ 2.1% นะครับหลังจากที่รายงานกำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ไตรมาสที่3นะครับอยู่ที่ 2.3 ดอลลาร์นะครับซึ่งเหนือความคาดหมายที่ 1.61 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ รายรับนะครับอยู่ที่ 24,700 ล้านนะครับ นะเมื่อเทียบกับคาดการณ์ที่ 24,400 ล้านนะครับแล้วก็ซูมนะครับ นะ ซูมเนี่ยนะครับมีการประกาศนะครับรายงานกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่3นะครับอยู่ที่ 1.07 ดอลลาร์นะครับนะเมื่อเทียบกับคาดการณ์ที่ 0.83 นะครับโดยที่มีรายรับนะครับ 1,100 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็เทียบกับคาดการณ์นะครับ 1,000 กับ 90 ล้านดอลลาร์ที่คาดไว้นั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะ ทุกบริษัทนะครับทุกบริษัทที่กล่าวมาครับก็มีผลกำไรนะผลกำไรหรือว่ากำไรต่อหุ้นนะครับกำไรต่อหุ้นเนี่ย สูงกว่าคาดการณ์ทั้งนั้นเลยนะก็ยังมองว่าเศรษฐกิจนะครับของอเมริกาเนี่ย ยังคงมีสภาวะที่ยังดีอยู่นะครับจะสังเกตได้จาก ตัวของ US ดอลลาร์นะที่เริ่มมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับเริ่มมีการแข็งค่าขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 15 นะตั้งแต่วันที่ 15 นะครับก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นนะมีการ rebound เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะถัดมาครับข่าวสุดท้ายครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ Bitcoin นะคริปโตสกุลเงินที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับก็ปรับตัวลดลงครับ 3% นะครับอยู่ที่ 15,787 ดอลลาร์นะครับเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็มีข่าวหนึ่งครับที่เสริมเข้ามาครับ Genesis นะครับธนาคารเพื่อการลงทุนที่เน้นคริปโตเคอเรนซีครับนะถูกระบุว่ามีความเสี่ยงที่จะล้มละลายครับจากการที่มี ความเกี่ยวข้องนะโยงใยอย่างแนบแน่นกับ FTX ที่เพิ่งล้มละลายไปนะครับเพราะว่านะครับทาง Genesis Global Trading นะครับมีการไปปล่อยเงินกู้นะครับให้กับ Alameda Research นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเชื่อมโยงนะครับใกล้ชิดกับ FTX ซึ่งล้มละลายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การล้มละลายของ FTX นะก็ ถูกนะ เป็นตัวที่ดึงนะครับ Genesis ให้อยู่ในสภาวะความเสี่ยงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีรายงานครับว่าต้นปีนี้นะครับ Genesis พยายามที่จะเข้าหานะแหล่งเงินทุนใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Binance นะครับหรือว่า บริษัทหลักทรัพย์เอกชนนะครับอย่าง Apollo Global Management ด้วยนะครับเพื่อขอรับเงินทุนจำนวนกว่า 1,000 ล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์นะจาก การที่ตัวเองไปปล่อยกู้ให้กับบริษัทที่ล้มละลายไปแล้วยังไงนะครับนี่ก็อัปเดตให้ฟังนะเรื่องของข่าวคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับน่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามี อัปเดตใหม่เข้ามานะไม่ว่าจะเป็นสรุปการเปลี่ยนแปลงเรื่องของนโยบายทางการเงินนะครับการปรับเปลี่ยน อัตราดอกเบี้ยของนิวซีแลนด์นะเดี๋ยวสรุปให้ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ